เอาเลยครับสู่ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Anime Defender นะครับผม ตอนนี้ Anime Defender ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหแหม ในสุดก็อัปเดตแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่เยอะเลยนะเพื่อเป็นตัวละคร แต่ตอนนี้วันนี้เราจะมา รีวิวตัวละครใหม่นะที่เพิ่งเข้าตู้มาเป็นระดับ mythic นะผมนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมนี่นี่ น่าจะเป็น เอ่อฟูชิงุโระหรือเปล่านะตัวนี้นะถ้าให้เดาน่าจะเป็นฟูชิงุโระนะผมตัวนี้นะครับ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะผมนะนี่กูจำไม่ได้เลยตัวอะไรวะ โอเคแล้วก็พี่ก็สุ่มทีเดียวได้เลยว่ะโอ้โห ดวงมาว่ะเนี่ยสุ่มทีเดียวได้แล้วผมนะครับตัวนี้นะผม ยังสุดโหดอยู่นะผม โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอสุ่ม trade สักหน่อยแล้วกันนะผมว่าจะได้ trade อะไรนะผมนะ ขอสุ่มแบบขำๆหน่อยแล้วกันนะผมว่าจะได้ trade อะไรนะเอ้าใช่ไม่พอ <laughs> จะจบแล้วจะสุ่ม trade สุ่มไม่ได้ โอเคก็มาแล้วกันเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าว่าตัวละครฟูชิงโร่เนี่ยทำอะไรบ้างนะผมนะ ก็ตอนอย่าก่อนที่ไปรีวิวก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องในตมอนด้วยกันนะผมไปละโอเคปะ Let's fucking go ครับผม รีวิวที่นี่นะครับผม Infinite โอเคปะ let's go ดูดิว่าจะเก่งหรือเปล่านะผมสำหรับ ตัวฟูชิกุโร่นะผม แต่กูเรียกว่าเขาว่าโกโจเป็นตัวรับนะผมนะโอ้โหแย่ละโกโจเป็นตัวรับด้วยว่ะ โอ้โหแย่แล้วเรา เดี๋ยวผม ลองเงินครับลองเงินนะเดี๋ยวเราจะวางฟูชิโร่ฟูชิโร่ใช้เงินหนึ่งพันสองร้อยในการ อัพนะผมในการวางนะผมค่อนข้างเยอะอยู่นะ ตีเป็น circle ธรรมดา ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยววางตัวเงินก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ได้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 ฟูชิ yeah wow oh my god bro เอาเรื่อง เท่ว่ะ เท่ว่ะ อุ้ยเก่งอยู่เนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหเฮ้ยมันตีเป็นหลายฮิตเลยนะเนี่ยตัวนี้มันตีหลายฮิตอะทุกคน เฮ้ยดีอะตัวเนี้ย เฮ้ยยังเก่งนะผม เฮ้ย โอ้ย meta เลยเนี่ยเฮ้ยมันตีหลายฮิตอะทุกคนดูตีปุ้มปุ้มปุ้มเนี่ยตีหลายฮิตเลย นี่ ของก็ดี เฮ้ย นี่โคตรดีอ่ะทุกคนตีหลายฮิตอ่ะ ดีมาก ว้าวตีเร็วด้วยนะผมสี่วินะผมตีค่อนข้างเร็วนะ มันจะเรียกโหรากามาบอกว่า <laughs> เดี๋ยวเราดูนะผมเราดู อัพอัพเดี๋ยวอัพไปตันเลยแล้วกันเนื้อผม เฮ้ยดีนะตัวนี้เนี่ยโหดเลย น่าสุดโหด โหดเลยตัวนี้นะครับผมต้องโหดนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับผม ตีเฮ้ยมันตีแบบหลบงี้นะ ไม่เก่งว่ะตัวนี้ เดี๋ยววางลูกพี่ไว้ข้างหลังก่อนเผื่อ จะมีตัวหลุดนะผม เอาไปเอาไปเอาไปอัพกี่ขั้นวะเนี่ย กี่ขั้นวะครับเนี่ย ไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้อัพกี่ขั้นนะครับ เก่งนะตัวนี้เก่งเลยนะผมใครที่จะสุ่มสุ่มได้เลยตัวนี้เก่งนะต้องเก่งมากนะ อัพเลยอัพเลยอัพต่อต่อ ตอนนี้ครับขั้นที่แปดแล้วนะตอนนี้นะผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่าแล้ว ขั้นที่แปดเปลี่ยนท่า รอเงินรอเงินสักครู่นะผมโอเคไปอัพเลยโอ้ตีเป็นอย่างนี้เหรอ อุ้ย ว้าวอะไรคืออะไรอะเร็วมาก ตีเป็นแนวแนวตรง เดี๋ยววาง พี่ไว้ข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวหลุดกลัวหลุด โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะ มีอะไรไหม อัพต่อดิโอ้ยังอัพได้อีกเหรออุ้ยอัพได้หลายขั้นยังวะ อัพได้หลายขั้นมากเลยครับ อัพได้อัพได้เยอะอยู่อุ้ย เอาเรื่อง ตีห้าวิหนุ่มเร็วนะ ตีเป็นแบบนี้นะห้าวินะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ มันมีในเรื่องด้วยเหรอตัวนี้ ไอ้เหี้ยเกมแม่งมีในเรื่องเอ้ยโอเคอัพตันแล้วตอนนี้ damage ก็หนึ่งพันแปดร้อยนะนี่เลเวลหนึ่งนะผมตีห้าวิระยะก็ ถามว่าเก่งไหมเหรอ ต้องดูว่ามันติดเอ้ยมันติดติด slow ปะเมื่อกี้ ติดปะ ไม่นี่หว่าไม่ติดนะครับ นี่ว่ามันจะติดแบบ stun slow อะไรเงี้ยอ๋อไม่ไม่นะ เอ๊ะหรือว่าติดปะไม่ติดดิ อ้อเหรอ แต่มันก็ตีตีเร็วอยู่นะครับผม อืมถามว่าเก่งไหมก็เฉยๆนะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะเอาจริงไม่ขนาดเอ๊ะหรือมันต้องอีโวก่อนนี่หว่าเออเดี๋ยวมันน่าจะอีโวได้นะ เออน่าจะอีโวได้นะ เออเออเออต้องรอมันอีโวก่อนมันจะเก่งหรือเปล่านะเออนะ เดี๋ยวก็มาในการสำหรับการรีวิวฟูชิงโร่ครับผมสำหรับ ในวันนี้ผมใน Anime Defender นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันไลฟ์หน้าคลิปหน้าบ๊ายบายครับ เจอกัน